เปิดโพสต์ช่องสามเคลื่อนไหว หลังแฟนฮือเปลี่ยนนางเอกลิขิตรัก แอนตี้หนักบ่วงนฤมิต ทางช่องก็กลัวเคลื่อนไหวแบบนี้แล้ว หลังกระแสดราม่าร้อนแรงทุกวัน ล่าสุดโลกโซเชียลไปส่องความเคลื่อนไหวของช่องสามกับแมท ภีรนีย์ นางเอกคนดัง หวานใจไฮโซหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ที่ปฏิเสธไม่ได้ถึงปมดราม่าร้อนแรงยังคงทำลายล้าง ตอนนี้ก็ดราม่าหนักไปถึงละครเรื่องที่กำลังถ่ายทำอยู่ คู่กับพระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ เรื่องลิขิตรักข้ามดวงดาว ขนาดทางค่ายผู้จัดละครต้องขอกำลังใจ ก็เจอสวนกลับให้เปลี่ยนตัวนางเอกนั้น ในขณะที่ละครของสาวแมทที่กำลังออกอากาศอยู่ในตอนนี้ คือบ่วงนฤมิตขนาดมีแค่ เก้า ตอน ไอ จี และ เฟซบุ๊ก ของช่องสาม ก็ได้มีการโพสต์โปรโมทละคร กระแสคนก็เข้ามาแอนตี้ต่อต้านกันรัวๆแบบตลอดเวลา ทำให้ช่องสามต้องรีบตัดจบ ไม่อยากดูสาวแมทแล้ว ล่าสุดช่องสามได้โพสต์โปรโมทบ่วงนฤมิต โดยไม่มีภาพของสาวแมทนางเอก แต่ใช้ภาพของแพทณปภากับโอมอัจฉาแทน หวังจะบรรเทากระแสดราม่าร้อนแรงหรือไม่โดยการโปรโมทละครก็ยังไม่ใช้ภาพนางเอกของเรื่องแบบนี้ ช่องสามจะทำอย่างไรกับกระแสดราม่าในตอนนี้ โดยแม้จะมีบ้างเข้ามาบอกว่าติดตามชมละคร แต่ส่วนใหญ่ชาวโซเชียล แฟนละครก็เข้ามาแห่คอมเมนต์สนั่นว่าชอบแพท แต่ไม่ชอบแมท ยังไงก็อยากให้ละครจบไปเร็วๆ ไม่เอาแมทอยู่ดีขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ